สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินเปล่านะฮะ ที่ดินเปล่าอยู่ที่บ้านป่ายางมนตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พื้นที่อยู่ หกสิบ ตารางวานะฮะลูกค้า แปลงนี้เป็นพื้นที่ของโครงการจัดสรรนะฮะ เจ้าของอยากขายนะฮะ ซื้อมานานแล้วนะลูกค้านะ ก่อนในโครงการตอนนี้กำลังจะเริ่มก่อสร้างนะฮะ หลายหลังเลยทีเดียวนะฮะลูกค้าในโครงการเริ่มก่อสร้างหลายหลังเลยทีเดียว ส่วนใหญ่พื้นที่ก็จะเท่ากันหมดเลยนะฮะลูกค้า ส่วนใหญ่พื้นที่จะเท่ากันหมดอยู่ที่ หกสิบ ตารางวานะฮะ ล็อกก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะลูกค้านะ ถนนโครงการก็กว้างมากนะฮะ รถสวนกันได้ดีเลยทีเดียว ถนนโครงการกว้างอยู่ที่ประมาณ แปด เมตรนะฮะลูกค้า ด้านหน้าแปลงก็จะมีเสาไฟฟ้านะฮะ มีไฟฟ้าของการไฟฟ้าเข้ามาถึงนะฮะ ไฟส่องสว่างนะฮะ เข้ามาถึงเรียบร้อยแล้ว แปลงนี้ก็ห่างจากถนนหลักนะฮะ ห่างจากถนนหลัก หนึ่งสองสามสอง นะฮะ ถนนป่ายางมนเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเองเท่านั้นนะฮะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟเชียงราย อ่า ด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ แปลงนี้เลยนะฮะ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะฮะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ความลึกอยู่ที่ สิบเจ็ด เมตรนะฮะ ด้านหลังก็กว้าง สิบสอง เมตรเหมือนกันนะฮะ ลึกอยู่ที่ สิบเจ็ด เมตรเหมือนกันนะฮะ อ่า รูปแปลงค่อนข้างสวยนะฮะ เกือบเท่ากันหมดนะลูกค้า แนวเขตชัดเจนนะฮะ แนวหมุดเขตโฉนดนะฮะ อยู่กลางเสาไฟฟ้าพอดีนะฮะ หมุดโฉนดฮะ ด้านหน้าแปลงก็ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆนะฮะ เสาไฟฟ้านะฮะ อยู่มุมแปลงพอดีนะฮะ เพื่อนบ้านก็จะมีทุกทิศทางนะฮะ แปลงนี้นะฮะ เจ้าของขายลดราคาเลยนะฮะ จากราคาตารางวาละ แปดพัน บาทนะฮะ หกสิบ ตารางวาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะฮะ เจ้าของลดทันทีเลยนะลูกค้า แบบไม่ต้องต่อนะฮะ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ ค่าภาษีและการโอนคนละครึ่งนะฮะ ภาษีและการโอนคนละครึ่ง มีเพื่อนบ้านเลยนะฮะ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทาง กำลังจะมาเริ่มปลูกบ้านกันเยอะแล้วนะลูกค้า นะฮะ แปลงนี้อยู่ตำบลรอบเวียงนะลูกค้า ที่ดินแปลงเล็กๆตำบลรอบเวียงค่อนข้างหายากแล้วนะฮะ รูปแปลงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ สี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัสนะฮะ สวยงามนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะลูกค้า เป็นพื้นที่ต่ำกว่าเราอีกนะฮะ ด้านหลังล้อมรั้วลวดหนามนะฮะ อ่า ต้องถมเพิ่มอีกนิดหน่อยนะลูกค้านะ ถมเพิ่มอีกสัก ห้าสิบเซนกำลังดีนะฮะ จะต้องสูงกว่าถนนไว้นะฮะ เหมือนฝั่งตรงข้ามนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะลักษณะสูงกว่าถนนไว้ก่อนนะฮะ ก็ใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเพียงแค่ แปด กิโลเมตรนะฮะ ไปบิ๊กซีหนึ่งก็ แปดจุดเจ็ด กิโลนะฮะ ไปแยกสนาม สี่แยกบายพาสตะวันออกนะฮะ แยกสนามกีฬา สี่ กิโลเมตร ไป สถานีรถไฟเชียงรายนะฮะ เพียงแค่ หกจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ไฟฟ้านะฮะ ครบครันนะฮะ สามารถเจาะน้ำใช้ในพื้นที่ได้เลยนะลูกค้านะ เพราะว่าบ้าน แถวนี้นะฮะ เจาะน้ำได้ง่ายมากเลยนะฮะ ไม่ต้องมีค่าส่วนกลางนะฮะ ยกตัวอย่างบ้านข้างๆนะฮะ เขาก็จะเจาะน้ำกันแบบนี้นะฮะ เจาะน้ำใช้ประโยชน์กันแบบนี้เลย นี่ฮะ เจาะไม่ลึกนะฮะ ไม่ลึกเลย สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะฮะ โซนนี้น้ำดีมากนะฮะ ไฟฟ้าหน้าที่ดินเลยนะฮะ เข้าออกถนนเป็นคอนกรีตนะลูกค้านะ ถนนเป็นคอนกรีต ถนนค่อนข้างกว้างนะฮะ และส่วนใหญ่เจาะน้ำกันใช้เองนะฮะ แปลงเล็กๆใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะลูกค้าหายากแล้วนะฮะ นี่ฮะ เจาะน้ำเองนะฮะ เพื่อนบ้าน ก็แปลงนี้ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆเลยนะฮะ หน้าแปลงโล่งเลยนะลูกค้า หน้าแปลงค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวไปชมทางเข้าออกกันนะฮะ ไปชมทางเข้าออกกัน ทางเข้าออกจะวนเข้าได้สองเส้นทางนะลูกค้า ตรงไปวนออกก็ได้นะฮะ แต่เราจะออกทางเดิมนะฮะลูกค้า ใครที่อยากจะลงทุนสร้างบ้านขายก็ได้นะฮะ แปลงนี้ ติดต่อมาได้เลย นี่ฮะ แปลงขวามือของทุกท่านนี่นะฮะ แปลงนี้เลยนะฮะ เข้าออกก็จะเป็นเส้นตรงนะฮะ เข้าออกก็จะมีเพื่อนบ้านนะลูกค้านะ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ อยู่ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ถนนเข้าออกกว้างมากเลยทีเดียวนะฮะ ล้อมรอบไปด้วยโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ โครงการหมู่บ้าน เข้าจากถนนหนึ่งสองสามสองนะฮะเข้ามาเพียงแค่สี่ร้อยเมตรเองนะฮะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะลูกค้า ด้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนหลักนะฮะหมายเลขหนึ่งสองสามสอง เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวเมืองเชียงรายเลี้ยวขวาก็จะไป ตำบลเวียงเหนือนะฮะ อำเภอเวียงชัย ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ